มีฝีมือบางทีไม่มีประโยชน์ เก่งเท่าไรนายไม่โปรดก็ย่ำแย่ เรื่องฝีมือบางทีมีข้อแม้ มักพ่ายแพ้ฝีปากอยู่ล่ำไป คัดคนดีมีความรู้ให้อยู่ป่า คัดคนเก่งคนกล้าให้อยู่ไร่ คัดคนซื่อคนสู้อยู่ห่างไกล และเลือกใช้คนที่มีปอกคอสวนตัวชอสวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผมไปต่อเลยไป
ครับกลับมาอีกรอบนะครับ หลังจากที่ของวิธีที่ทำไปเมื่อกี้ ยังไม่มีผลอะไรเลยนะครับ แล้วก็ว่าจะมาไล่ตัวนี้ใหม่ กลายเป็นว่ามันคนละรุ่น นะครับ ที่ว่าจะเติมลมเติมไม่ได้นะครับ รุ่นนี้แล้วก็ เดี๋ยวเริ่มกันใหม่ อันนี้คือปิดวาล์วน้ำเข้านะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็มาปิดวาล์วน้ำออกนะครับ เดี๋ยวเราจะ แกะตัวนี้ออกมาทำการ เช็คว่าข้างในเนี่ยมีเศษมีอะไรไปอุดตันไหมนะครับ แกะตรงนี้ออกแล้วนะครับ ปรับแรงดันออกก่อน ครับ นะฮะน้ำก็ออกละ เปิดเลยนะครับ เน้นย้ำต้องปิดปลั๊กไฟนะครับ ปิดปลั๊กไฟ ไม่งั้นก็อันตรายนะครับ นี่เราปิดเรียบร้อยแล้วอ่า ก็จะมีแรงดันออกมาอย่างเงี้ยนะฮะ แรงดันที่ค้างอยู่ในระบบนะฮะ ค่อนข้างเยอะเลย แต่ดูคลิปใน YouTube มาไม่ค่อยมีแรงดันนะ ไม่เป็นไร แล้วแต่เครื่องนะครับ โอเค ก็ มีน้ำอยู่แม้ในปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้กันต่อ ตัวนี้จะเช็คว่ามีอะไรไปอุดตันไหมนะฮะ ขันค่อนข้างยากนิดนึง ไม่เคยแกะเลยนะครับ โอเค ออกหมดละ ก็เสีย เป็นอาการนี้มาประมาณเกือบอาทิตย์ครับ ยังไม่มีเวลา ที่จะมาดูนะครับ วันนี้มีโอกาสดี วันหยุดงานเลย เปิดออกมานะครับ เป็นไงบ้าง ฝาซีลยางปกติ นะฮะ ด้านในนี้ โอ้ มือเปื้อน นะครับ ด้านในนี้ ปกตินะครับ ไม่มี ไม่มีอะไรชำรุดนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรอุดตันข้างในนะครับ โอเค ปกติดีนะครับ ใส่ไว้เหมือนเดิม เป็นโครงการของหมู่บ้านฮะไม่มีปั๊ม น้ำชั้นสองนี่ หงุดหงิดกันเลยทีเดียว เปิดแล้วเบามากนะครับเลยจำเป็นต้องมีปั๊มน้ำช่วยนะครับ ผมจะแกะตัวพักลมตัวนี้นะฮะ หมุน ออกตามเกลียวนะครับหมุนมาด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีน้ำค้างอยู่นะฮะ อันนี้ที่ดูเนี่ย เมื่อกี้ไปดูของอีกคลิปหนึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งเขาบอกว่ามันจะมีที่เติมเติมลมบนนี้นะครับแต่ว่ารุ่นฮิตาชิรุ่นรุ่นฮิตาชิรุ่นนี้ไม่มีนะครับ ก็เขาบอกว่าห้าม เติมนะครับเพราะว่ามัน เติมมาแล้วแล้วใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานนะครับอันนี้ก็คือเอามาไล่ลมไล่น้ำออก นะครับ นะครับเดี๋ยวรู้เรื่องถ้าไม่ได้รอบนี้ก็คง ติดต่อช่างแล้วฮะ โอเคประกอบกลับเข้าไปใหม่ มีอะไรปนอยู่ไหม โอเคครับเปิดน้ำเข้าระบบหน่อยดิ ไล่ระบบนะครับไล่อากาศ ก็เปิดวาล์วนะครับน้ำเข้า เปิดเข้ามาเลยฮะก็ ไล่อากาศนะครับ โอเคปิดครับผม ปิดเสร็จเราก็ประกอบตัว ถังแรงดันน้ำตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ไปเหมือนเดิมครับหมุนเข้าครับ ตามเข็มนาฬิกาครับผม หมุนให้แน่นนะฮะ โอเคอยู่วิวเดิม อันนี้ก็ขันกลับเข้าไปเลย นะครับ ปั๊มทำงานตลอดไม่ตัดนะครับยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร เช็คในระบบน้ำเราแล้วไม่มีที่ไหนรั่วนะครับก็ต้องมาดูที่ปั๊ม ส่วนเดี๋ยว step ต่อไป คาดว่าจะรื้อตัวนี้ออกมานะครับ เช็คข้างในว่า เห็นเขาบอกว่าถ้ามันมีรอยไหม้เนี่ยเครื่องจะทำงานตลอด นะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวตอนนี้เอาตัวนี้ก่อน ก็เดี๋ยวเปิดเครื่องเลยฮะ เดี๋ยวปลั๊ก เปิดวาล์วครับเปิดวาล์วน้ำเข้า เปิดวาล์วน้ำออก ทำงานต่อเนื่องครับไม่ตัดครับ ยังแก้ไขไม่ได้เหมือนเดิม อันนี้ก๊อกในในบ้านปิดหมดนะฮะ ก็ไม่ตัดเหมือนเดิม เหมือนตรงนี้จะรั่วหน่อย ลองปิดครับ ปิดก็ไม่ตัดเหมือนเดิม ยังไม่สำเร็จนะครับผม เดี๋ยวจะ แกะตัวนี้ เปิด ติดก็ไม่ตัดนะครับโอเคเดี๋ยวแกะตัวนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวต่อครับ อ่ะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะ pressure switch นะครับก็ปิดระบบน้ำระบบไฟทั้งหมดนะครับตัวนี้ pressure switch เขาบอกห้ามปรับแต่งห้าม adjust เราไม่ปรับแต่งเราไม่ adjust แต่เราแกะออกมาเลย ลุย อืม น้ำฉีดเลยครับผมเราลืมปิด วาล์วน้ำออกครับมันย้อนกลับมันก็เลยเกิดแรงดันนะฮะ ระวังกันด้วยนิดนึงครับปิดให้หมดนะครับวาล์วน้ำ โอเคแกะต่อครับผม นี่เป็นน้ำที่ออกคือน้ำที่อยู่ในระบบ นะครับเมื่อกี้เราไม่ได้ปิดวาล์วน้ำออกนะครับ แน่นนะฮะ ไขควงแนะนำหายาวๆหน่อยนะฮะ อันนี้เราจะเช็คว่าข้างในมันจะมีลูกยางมีสปริงอยู่ฮะ ลูกยางเสื่อมไหมแตกไหม โอเค ห้ามปรับแต่ง แต่เราแกะ โอเค เปิดออกมาที่เป็นยังไง มับ นี่ฮะก็จะมีอาการเป็นอย่างนี้ ข้างในมีอะไรไหม ไม่มีอะไรมีสปริงฮะ ตัวหนึ่ง แล้วก็มีลูก มันเป็นตัวกรองนะฮะตัวนี้ งัดขึ้นมา ไม่ได้แตกเสียหายอะไรนะฮะ ปกติดี นะครับปกติดีเลย งั้นก็คงกลับใส่เข้าไปใหม่ ใส่กลับเข้าไปใหม่อ้าวตัวนี้อยู่ยังไงอะตะแกะ หงายหรือคว่ำ อ่าหงายหงายหงายนะครับ จะเข้าล็อกของมันพอดีถ้าคว่ำนี่ไม่ได้นะฮะ ก็หงายนะครับแล้วก็สปริง เดิมอยู่อย่างนี้ อืมเอามัว ก็ปกตินะครับอันนี้แค่แกะดูไม่ได้มีผลอะไรเดี๋ยวผมจะแกะตัวนี้เลยแล้วกัน ไส้ไหนเขาบอกว่าอีกอันหนึ่งคือ เรื่องของ มัน ละลายมันไหม้นะครับเดี๋ยวแกะดู
จ้างพี่ก็ไม่รักโอ้ยจ้างพี่ก็ไม่จ้อง ต่อให้จ้างเงินเป็นกองกองสูงจนท่วมหัวน้องพี่ก็ไม่สนใจ